สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์เก๋ไก๋โตออโต้คาร์สาขาบางบัวทองนะคะ วันนี้เก๋ไก๋มีโอกาสได้สัมภาษณ์ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อรถที่โตออโต้คาร์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ช่วยแนะนำชื่อเล่นหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผมชื่อโอครับ
คุณโอนะคะ
นะครับผม
วันนี้พี่มาซื้อรถรุ่นอะไรคะ
เป็นรถตู้ COMMUTER ครับ
เป็นรถตู้ โอเครถตู้
ผม
COMMUTER นะคะ แล้วพี่รู้จักโตออโต้คาร์ของเราได้ยังไง
ก็ทางเพจกับ Facebook อะไรครับครับผม
อ๋อ เพจ Facebook ของเรานั่นเองนะคะ
ครับผมครับ
พี่มาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
จันทบุรีครับ
โอ้โห มาจากจันทร์เลยมาซื้อรถที่บางบัวทองของเรา ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะพี่ที่ตัดสินใจซื้อรถกับเรา
ครับครับ
พี่ช่วยรีวิวหน่อยว่าบรรยากาศที่โตออโต้คาร์สาขาบางบัวทองของเราเป็นยังไง และการบริการของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็สถานที่ก็มีให้ดูรถได้หลายคันครับแล้วก็เดินดูสะดวกครับ
ค่ะ ค่ะ ไปลองรถมาด้วยเนาะ
ก็ไม่แออัดใช่ได้ลอง
ได้ลองขับด้วย
ให้ลองหลายคันเลยครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ได้ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างก็โอเค
ดีครับ
เอกสารไม่ยุ่งยาก
ใช่ไม่ยุ่งยากเลยครับครับผม
โอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยทำแบบประเมินหน่อยว่าเซลล์เก๋ไก๋เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจไหม
บริการดี
เดี๋ยวหนูนับ 1 2 3 ก่อนนะคะพี่ชูนิ้วขึ้นมาแล้วบอกว่าเซลล์เก๋ไก๋เยี่ยมนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพี่โอจะให้เซลล์เก๋ไก๋เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ เรามาเริ่มนับกันค่ะ นับ 1 ค่ะ นับ 2 ค่ะ นับ 3 เซลล์เก๋ไก๋
ครับ เก๋ไก๋ครับเยี่ยมครับผม
เยี่ยม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
หนูขอเป็นตัวแทนของโตออโต้คาร์นะคะ
ครับ ครับ
ให้พี่ออกรถคันนี้ไปก็เฮงๆ ปังๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับ